สวัสดีครับ ผมนาย werasil rerkweang ตัวแทนจากโครงการการพัฒนาเกม RPG สอง มิติด้วยเทคโนโลยี AR นะครับผม ตัวเกมเป็นเกมมือถือนะครับ ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ หรือว่า เอ พี ไอ Level ยี่สิบสี่ ขึ้นไปนะครับ และตัวมือถือนะครับต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับเทคโนโลยี augmented reality ด้วยนะครับ โดยเรื่องของเกมนี้นะครับก็คือเด็กหนุ่มนะครับที่หลุดเข้าไปในโลกต่างมิตินะครับทำให้มารร้ายเนี่ยหลุดออกมาได้ แล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของเด็กหนุ่มที่ต้องผนึกมารตัวนี้ให้ได้นะครับ ตัวเกมนะครับเป็นทั้งหมด สิบ ด่าน โดยจะเล่นสลับกันนะครับ ระหว่างด่านธรรมดาและด่านบอสนะครับ โดยด่านธรรมดาเนี่ยจะมีหัวข้อเป็นหลักธรรมนะครับ ซึ่งก็คือการตามหาหลักธรรมเพื่อรวบรวมเป็นลูกแก้วนะครับ แล้วนำไปผนึกกับมารร้ายนั่นเองนะครับ โดยในแต่ละด่านธรรมดานะครับ ก็จะมีหลักธรรมที่ต่างกันออกไปทั้งหมด ห้า หลักธรรม เมื่อเรากดเข้าเกมนะครับ ตัวเกมจะทำการ detect พื้นนะครับ โดยใช้ AR นะครับ โดยเมื่อผู้เล่นสามารถ detect พื้นได้แล้วเนี่ย เมื่อกดลงไปที่พื้นนะครับ ก็จะเกิดตัวแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อผู้เล่นเลือกจุดที่จะวางได้แล้วเนี่ย ให้กด play นะครับ เพื่อเริ่มเล่นได้เลยครับ เมื่อกดเล่นแล้วนะครับ ผู้เล่นก็สามารถเริ่มเล่นเกมได้นะครับ โดยบังคับจอยสติ๊กบนหน้าจอมือถือนะครับ พร้อมกับปุ่ม controller นะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ในการโจมตีหรือกด skill ต่างๆนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ ได้ทำการอัปเดตเพิ่มเติมจากรอบนำเสนอผลงานนะครับ โดยเพิ่มการโจมตีแบบระยะไกลก็คือการยิงเวทออกไปนะครับ โดยตัวเกมหลักๆนะครับ จะมีระบบพื้นฐานของเกม RPG ทั่วไปนะครับ เช่นระบบเลือดนะครับ ระบบ อี เอ็กซ์ พี ระบบ stat ของตัวละครนะครับ โดยมีค่าต่างๆ เช่น ค่า Attack ค่า Critical ค่า Defense เป็นต้นนะครับ และยังมีระบบของ quest นะครับ ให้ผู้เล่นได้ทำในด่านนะครับ โดยจะมี สอง quest หลักก็คือ quest ตามหาเศษเสี้ยวนะครับ และ quest ปลดล็อกคันโยกนะครับผม โดย quest แรกนะครับ quest เศษเสี้ยวก็คือการตามหาเศษเสี้ยวจาก monster นะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยต้องกำจัด monster ก่อนนะครับ แล้วตัว monster เนี่ยจะ drop item เศษเสี้ยวออกมานะครับ โดยในแต่ละด่านนะครับ ก็จะมีจำนวนเศษเสี้ยวไม่เท่ากันนะครับ โดยจำนวนเศษเสี้ยวก็จะแยกออกไปตามจำนวนของข้อคำสอนในหมวดนั้นๆนะครับ เช่นด่านแรกเนี่ยเป็นอริยสัจสี่ครับ จะมีเศษเสี้ยวทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ตามจำนวนข้อของหลักธรรมนั้นนั่นเองนะครับ ส่วน quest ที่สองนะครับ การปลดล็อกคันโยกนะครับ โดยตัวคันโยกเนี่ยจะซ่อนอยู่ตามพื้นที่ต่างๆใน map นะครับ ผู้เล่นเนี่ยต้องทำการเดินหารอบๆตัว map นะครับ แล้วเมื่อหาเจอแล้วเนี่ยต้องเอาโทรศัพท์ไปจ้องใกล้ๆนะครับ เพื่อให้ detect นะครับ แล้วทำการโหลดคันโยกนะครับ เพื่อสับคันโยกนั่นเองนะครับ คันโยกก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะได้แต้ม quest นะครับ เมื่อทำเสร็จทั้งสอง quest นะครับ ก็จะจบด่านแล้วไปด่านต่อไปนะครับ โดยด่านต่อไปที่ต่อจากด่านธรรมดาคือด่านบอสนะครับ เมื่อขึ้นด่านใหม่นะครับ ผู้เล่นต้องวางแผนที่ใหม่นะครับ โดยการ detect พื้นใหม่แล้วก็วางแผนที่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวางแผนที่แล้วเนี่ยก็กด play นะครับแล้วก็จะเริ่มเล่นต่อได้เลยนะครับ โดยในด่านของบอสนะครับ เป้าหมายหลักก็คือการกำจัดบอสในด่านให้ได้นะครับ แต่ว่าการที่จะเข้าไปในห้องบอสได้เนี่ยต้องทำการกดสวิตช์นะครับ เพื่อทำให้หินที่ปิดทางห้องบอสอยู่นะครับ เปิดออกนะครับ แล้วผู้เล่นจึงสามารถเข้าไปโจมตีบอสได้นะครับ โดยการหาสวิตช์นะครับก็คือการกำจัดศัตรูนะครับในจุดต่างๆ โดยแต่ละจุดนะครับ เมื่อกำจัดหมดแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีปุ่มแสดงขึ้นมานะครับ เมื่อผู้เล่นหาสวิตช์ทั้งหมดเจอแล้วนะครับ ผู้เล่นก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ ในการบอกใบ้ว่าต้องกดสวิตช์ยังไงนะครับ โดยตัวช่วยนะครับจะอยู่ตามกำแพงใน map นะครับ ผู้เล่นต้องเดินหารอบๆ เมื่อเจอแล้วเนี่ยก็ให้ดูนะครับว่าตำแหน่งการวางของตัวช่วยเนี่ยมันคล้ายคลึงกับตำแหน่งการวางของปุ่มในแผนที่หรือยัง ถ้าเกิดไม่คล้ายนะครับ ผู้เล่นก็ต้องเดินเปลี่ยนทิศทางนะครับ เพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมหรือว่าใกล้เคียงกับตัวช่วยนะครับ โดยแต่ละด่านนะครับก็จะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะ แล้วก็มี pattern การกดที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม เมื่อกดปุ่มถูกต้องนะครับ ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปในห้องบอสเพื่อจัดการกับบอสได้นะครับ โดยบอสนะครับก็จะมีการโจมตีสองรูปแบบเป็นแบบธรรมดาและแบบพิเศษนะครับ โดยแบบธรรมดาเนี่ยสามารถหลบไปอยู่ด้านหลังเพื่อหลบการโจมตีได้นะครับ แต่แบบพิเศษเนี่ยจะไม่สามารถหลบการโจมตีได้ แล้วก็จะมีพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าแบบธรรมดามากนะครับผม เมื่อเอาชนะบอสได้แล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับว่าบอสเนี่ยได้หนีผู้เล่นไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นด่านใหม่นะครับ เป็นด่านธรรมดาด่านที่สองนะครับ แล้วก็จะเริ่มเล่น core game loop เดิมนะครับ ก็คือการทำ quest สอง quest แล้วก็ผ่านด่านนะครับ แล้วก็จะเข้าด่านบอสต่อนะครับ แล้วก็จะต้องสู้กับบอสต่อนะครับ แต่ว่าบอสก็จะยังหนีต่อไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยยังมีหลักธรรมไม่ครบนะครับ ผู้เล่นก็ต้องเล่นสลับกันไประหว่างด่านธรรมดาและด่านบอสไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด สิบ ด่านนะครับ รวมกัน เมื่อถึงด่านที่สิบแล้วเนี่ย ผู้เล่นก็จะมีหลักธรรมหรือคำสอนเนี่ยครบทั้ง ห้า อย่างแล้วนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถจัดการกับบอสได้นะครับ แล้วก็จะถึงตอนจบของเกมนะครับ โดยระหว่างด่านนะครับ ผู้เล่นสามารถออกมาที่หน้าเมนูนะครับ แล้วเลือกที่หน้า Character นะครับ เพื่อใส่ perk นะครับ โดยแต่ละ perk เนี่ยก็คือการยึดหลักคำสอนนะครับ โดยจะมีทั้งหมด ห้า คำสอนนั่นเองนะตามด่าน โดยแต่ละ perk นะครับก็จะปลดล็อกเมื่อเราเล่นด่านที่มีหลักคำสอนจบนะครับ โดยการเลือกยึดหลักคำสอนแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม stat ต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นหลักคำสอนอย่างหนึ่งเพิ่ม เอช พี แต่หลักคำสอนอย่างหนึ่งไม่ได้เพิ่ม เอช พี นะครับ แต่เพิ่ม Critical แทน หรือว่าหลักคำสอนหนึ่งเพิ่ม Defense ที่มากกว่า แต่หลักคำสอนหนึ่งเพิ่ม Defense น้อย แต่ว่าเน้นไปที่เพิ่ม Attack นะครับ ผู้เล่นก็สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมหรือความชอบได้นะครับ ครับ ข้อจำกัดของเกมนี้นะครับ ก็คือการที่เราต้องเล่นบนโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องมีเทคโนโลยี AR นะครับ โดย AR เนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อนในการ detect พื้นนะครับทำให้บางทีเนี่ย map หรือแผนที่ของเราเนี่ยจะขยับเขยื้อนบ้างนะครับ หรือว่าไม่ตรงกับที่เราวางไว้บ้างนะครับ โดยการแก้ปัญหานี้ก็คือการใส่ปุ่ม reset แผนที่นะครับ โดยผู้เล่นสามารถกด reset แล้วก็วางแผนที่ใหม่ได้ แล้วก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากเทคโนโลยี AR เนี่ยต้องการพื้นที่ที่กว้างนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เรียบ แล้วก็ยังต้องใช้แสงนะครับที่สว่างในการให้กล้องนะครับตรวจจับพื้นที่นะครับทำให้การเล่นในพื้นที่ที่ขรุขระหรือว่าการเล่นในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือว่าแคบเนี่ยจะสามารถทำได้ลำบาก แล้วก็อาจจะไม่ มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับขอบคุณครับ